สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกัน เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ก็จะพูดในเนื้อหาของสถิติหวยวันพุธนะครับซึ่งเป็นเลขสองตัวล่างนะครับสองตัวล่าง ตามชาร์ตนี้ก็คือ เลขมากที่สุดก็คือหมายเลขศูนย์ออกสิบแปดครั้งนะครับเลขสองออกสิบเจ็ด แล้วก็เลขห้าเลขเจ็ดเนี่ยออกสิบห้าครั้งก็คืออันดับหนึ่งถึงอันดับ สามนะครับ อันดับสามมีอะไรบ้างก็มีเลขเก้านะครับ เออเลขเจ็ด ครับเลขห้านะครับ ก็ไม่ได้อยู่ในจุดของซึ่งผมทำ ทำดอกจันไม่ให้นะครับ ส่วนเลขซึ่งผมทำ ดอกจันไว้ก็มีหนึ่งกับหกเป็นมหาอุด นะครับแต่หนึ่งกับหกก็เคยออกแล้วหนึ่งครั้งก็คือหกหนึ่งหนึ่งหกนะครับแล้วก็หนึ่งเก้า นะครับก็คือตรงนี้ หนึ่งหกเก้าตรงนี้ก็เคยออกก็คือหมายความว่าหนึ่งหกหนึ่งเก้าเคยออกไว้นะครับหรือหกหนึ่งก็ดูไว้ เป็น แนวทางในการเลือกซื้อรางวัล หวยรัฐบาลนะครับแต่รางวัลที่มากที่สุดก็คือ ศูนย์ สิบแปดครั้งนะครับจดไว้นะครับแล้วก็สองถึง สิบเจ็ดครั้งนะครับแล้วก็ห้ากับ เจ็ดนะครับห้ากับเจ็ดถ้าถ้าเจ็ดเยอะก็ดูแนวไว้เป็นหนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งเจ็ด เจ็ดเป็นอันดับที่สาม นะครับ ส่วนถ้าห้าเป็นอันดับสามก็คือน่าจะเป็นห้า ห้ากับหก ห้า หก นะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า อ่า ห้า หก ตามสถิติตรงนี้นะ ก็เป็นศูนย์ สอง ห้า เจ็ด นะครับ อันนี้ก็หมายถึงสถิตินะครับแต่ถ้าเป็น ในมุมมองของสถิติตรงนี้ที่ออกสองครั้งก็คือเจ็ดศูนย์ เห็นไหมฮะเจ็ดศูนย์ ศูนย์เป็นอันดับหนึ่ง เจ็ดเป็นอันดับสามก็คือเจ็ดศูนย์ออกถึงสองครั้งอ่ะ ทำดอกจันไว้ที่เจ็ดศูนย์ก่อนตามสถิติข้างบนนี้แต่ตรงนี้ เลขที่ผมให้ไว้ตามตำแหน่งดาวไม่มีนะครับดูไว้เป็นสองแนวแนวนี้แนวหนึ่งแนวสถิติอีกหนึ่งแนว นะครับทีนี้ลองมาดูสองตัว ดูสองตัวบน สองตัวบนอันดับหนึ่งเป็น หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองเห็นไหมครับ หนึ่งผมให้เป็นมหาอุดนะครับ ก็อย่าไปทิ้งนะครับหนึ่งอะไรล่ะหนึ่งสอง หนึ่งแปด อ่าแล้วก็อันดับที่ สามเป็น ห้ากับเจ็ดอีกแล้ว คะแนวโน้มก็คือหมายเลขห้าและหมายเลขเจ็ดเป็นอันดับสามทั้งข้างล่างและ ข้างบน เจ็ดก็มีเกณฑ์มาเช่นหนึ่ง เจ็ดอ่านะครับก็มองว่าล่างบนนี่อาจจะมี หนึ่งหรือเจ็ดตัวใดตัวหนึ่งมาหรืออาจจะมาคู่เลยก็ได้ ส่วนสองนะครับสอง สองอยู่ในมุมของดาว คู่นี้ อ่ เล็งกันก็คือสองห้า ห้าก็เป็นอันดับสามทั้งล่างและบนก็ดูไว้อีกหนึ่งตัวก็คือ ห้าสอง ห้าหก เลขสองชุดนี้นะครับแล้วก็เลขชุดนี้ก็จะเป็น หนึ่งเจ็ด นะครับ หรือ หนึ่งเก้าอ่าเราได้เลขไปในเกณฑ์นี้แล้วส่วนหก ออกไปแล้ว อ่าก็ดูก็คือเราจะซื้อติดไปไหมหก หกเป็นอันดับ ล่างๆเลยนะครับอยู่ท้ายๆเลยหก หกกับสามถือว่าเป็น เลข สามหก หก สามนี่ในสามตัวบนถือว่าน้อยสุดนะครับคืออันดับสุดท้ายเลย นะครับทีนี้เรามาดูตัวที่ออกแล้วนะครับตัวที่ออกแล้วเช่น อ่าหนึ่งเจ็ดข้างข้างบนก็มีเห็นไหมหกหนึ่งข้างข้างบนก็มี หกหนึ่งก็มีเหมือนกันทั้งคู่เลยก็แปลว่าเกณฑ์หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามเลขสามเซตนี้มีสิทธิ์ที่จะมาได้นะครับและตัว ตัวเกณฑ์หมายเลขห้าและหมายเลข เลขอันดับสองเนี่ย สอง สอง ห้า ห้า หกพวกนี้อ่าใช่ไหมก็จะอยู่ในเกณฑ์เลขซึ่งมีความน่าสนใจก็คือหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า นะครับ และห้าสอง ห้าหก อ่าอันนี้คือซึ่ง นี่อย่างนี้เห็นไหมหนึ่งหกเนี่ยตรงนี้คือเลขดาวมุมดาวคู่ผสมดูตรงนี้ก่อน แต่ถ้าเป็นมุมเดี่ยวๆเราให้ดูเป็นห้าสอง ห้าหกแล้วก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ตามสถิตินะ ก็ หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งแล้วก็ หนึ่งหก หกหนึ่งอ่ะเข้าเข้าแก๊ปกับตรงนี้ละก็คือเลขมันสอดคล้องกันตามตำแหน่งดาวนะครับก็คืออันดับหนึ่ง สองตัวบนจะมีหนึ่ง สอง สิบแปดครั้งนะครับแล้วละแปดด้วยแปดนี่ลอยมาเลย หนึ่งแปดอ่านี่มาแบบ เดี่ยวๆแล้วนะหนึ่งแปดออกถึงสามครั้งอ่าเราก็มองไว้เลยว่าเป็น หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสี่อ่ะกรุ๊ปนี้ ให้หนึ่งเป็นตัวโดดเด่นใน ของวันหวยออกวันพุธนะครับก็คือเป็นมหาอุด ผมมองว่าหนึ่ง เป็นตำแหน่งที่ดีมากนะครับและเป็นดาวใหญ่มีมีความแข็งแรงมากในวันที่วันพุธที่หก ที่สิบหกเมษายนนะครับซึ่งเป็นดาวมหาอุดแล้วก็มีเด่นวันเป็นแปด สอง แปดก็ยังอยู่ตรงนี้เห็นไหมแปดยังเป็นเด่นวันอยู่ เห็นไหมครับแปดเป็นเด่นวันกับสองเลยก็แปลว่าสอดคล้องกันนะครับก็ดูไว้อย่างนี้ถ้าดูตามเด่นวันตรงนี้สอง แปด แปด สอง นะครับแล้วตามสถิติข้างบนแปด แปดมีได้ถึงอันดับสองด้วยก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะฮะถ้าชุดสอง สอง แปดเด่นสุดชุดหนึ่งก็มีทั้งหนึ่ง เจ็ด นะครับหนึ่ง เก้า หนึ่งหก นะถ้าหนึ่งสี่ตรงนี้ก็ยังได้อยู่นะครับก็มีเกณฑ์มาหมดเลยนะฮะแต่ถ้าดูแล้วก็ถ้าเป็น คิดเป็นเลขวันก็อาจจะเป็นคู่ธาตุไฟหนึ่งเจ็ดถ้าเป็นคู่โสรสคู่มหาอุดก็เป็นหนึ่งหกกับหนึ่งสาม หนึ่งสี่เป็นดาวคู่จักรพรรดิเลขเส้นนี้เป็นเลขมุมมุมรวมล้วนแต่ดีทั้งนั้นนะครับก็ ก็ขอให้ยืนหนึ่งไว้นะครับ ยืนหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สองตัวนี้ก่อนเป็นหลักสำคัญหรือหนึ่งหกก็ได้นะหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านี่ถือว่าโอเคเลยสะเลขสามเซตนี้ นะครับส่วนลองส่วนที่คุณจะเลือก เป็นเลขสามตัวก็ได้นะครับเช่นหนึ่ง สอง แปดอ่ะเราแบ่งเลขเป็น เลขรางวัล ตัวหน้าหรือตัวท้ายหนึ่ง สอง แปดซื้อติดไว้หรือสามตัวบนหนึ่ง สอง แปดอ่า นะครับหรือจะกลับเลขกันก็ว่ากันไปอันนี้หมายถึงสถิติของ สองตัวบน นะครับ อ่ามาดูสองตัวล่างทวนกันอีกทีหนึ่งก็คือศูนย์ และก็สอง สองมีเหมือนกันเห็นไหม แปลว่าสองเนี่ยมามีทั้งล่างทั้งบนเนี่ยสองและหนึ่งเนี่ยเด่นล่างเด่นบนเลย นะครับส่วนเราจะจับคู่เป็นอะไรก็แล้วแต่เช่นสองเป็นสอง แปด หนึ่งก็เป็นหนึ่งอะไรหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า นะครับโอเคก็ดูตามสถิติตรงนี้นะครับก็ลองแคปหน้าจอเก็บไว้นะครับ โอเคลองแคปหน้าจอของสองตัวบนไว้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับคอมเมนต์แล้วก็ช่วยให้ ค่า ซี พี เอ็ม การดูของผมสูงขึ้นนะครับให้มีผลในเรื่องของการ เรื่องของวิธีของอัลกอริทึมของโปรแกรมนะครับ แล้วเพิ่มค่าการมองเห็นมากขึ้น นะครับโอเคครับวันนี้ก็มา แชร์ แนวทางประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตาม โชคดีนะครับถูกหวยรับสงกรานต์สวัสดีครับ